Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เคทีจ่อเชิญชัชชาติ ร่วมวงถกปมสายสีเขียว 2 กรกฎาคมนี้ หลังจากวันที่ 30 มิถุนายนคุยไม่จบ เหตุพบข้อเท็จจริงหลายอย่างเปลี่ยนไป เล็งทบทวนสัญญาใหม่ 30 มิถุนายน 2565 ที่บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด หรือ เคที เขตบางกะปิ นายธงทองจันทรางศุ ประธานกรรมการบริหาร เคที ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 1 โดยมีวาระพิจารณาเรื่องสัญญาการจ้างเดินรถรถไฟสายสีเขียว ส่วนต่อขยายที่ 1 ช่วงสะพานตากสิน วงเวียนใหญ่ บางหว้า และช่วงอ่อนนุชแบริ่ง และส่วนต่อขยายที่ 2 ช่วงแบริ่งถึงสมุทรปราการ และช่วงหมอชิต สะพานใหม่ คูคต นานกว่า 2 ชั่วโมงโดยนายธงทองแถลงว่าค่าจ้างเดินรถส่วนต่อขยายที่ 1 ตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2585 ระยะเวลา 30 ปี มีข้อเท็จจริงหลายอย่างเปลี่ยนไป เช่น สถานการณ์โควิด-19 วิถีชีวิตของคนเปลี่ยน ตัวเลขในสัญญาอาจจะต้องมีการทบทวนใหม่อีกครั้ง ส่วนในข้อกฎหมายได้มีการศึกษาหาแนวทางกัน แต่ที่เหนือกว่ากฎหมายคือประโยชน์สาธารณะร่วมกันที่ทุกฝ่ายพึงพอใจ แต่ความเห็นของกรรมการอยากให้มีการเจรจากัน จึงต้องมีการทบทวนศึกษากันใหม่สำหรับส่วนต่อขยายที่ 2 มีการออกนอกพื้นที่กรุงเทพ จึงเป็นภารกิจของรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.แต่หลังการรัฐประหารปี 2557 มีการโอนภารกิจและหนี้สินให้กรุงเทพ เพื่อให้การเดินรถมีความต่อเนื่อง ทำให้มีความจำเป็นต้องจ้างเดินรถกับ BTS เพราะจะให้บริษัทอื่นมาทำคงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งมีประเด็นเชิงนโยบายที่เกินอำนาจหน้าที่ของ เคที อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการ เคที ต้องไปทบทวนกันต่อ และจะมีการประชุมใหม่ในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยจะเชิญนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร มาร่วมหารือในฐานะที่กรุงเทพเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เบื้องต้นจะมีการพิจารณาประเด็นสำคัญ การเปิดเผยสัญญา การเดินรถว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่ รวมไปถึงการเจรจาจ้างเดินรถใหม่ เพื่อให้สิ้นสุดในปี 2572 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่ BTS หมดสัญญาสัมปทาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ